เมื่อก่อนเนี่ยก็เคยชอบเขานะคะ แต่พอมาตอนเนี้ยเราได้รู้จักเขามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยอ๋อเขาเป็นคนอย่างนี้เหรอเขาเป็นแบบนี้เหรออะไรเงี้ยนะคะเขาก็พยายามที่จะทำตัวค่ะให้มีบทบาทในสังคมนะคะช่วยเหลือสังคมแต่ว่าทำไมเขายิ่งทำเรายิ่งมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยค่ะมันแฝงไปด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะมันไม่ได้ทำออกมาจากใจจริงๆอะค่ะเวลาเขาจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ทำเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์นะคะเขาบอกว่าสนิมเกิดแต่เนื้อในตัวเองอันนี้ค่ะแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะเขาจะเอาสนิมที่เกาะตัวเกาะใจของเขาเนี่ยออกไปสักทีอะคะ สนิมแห่งความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอันเนี้ยค่ะเขาจะรู้ตัวบ้างไหมว่าเขาเป็นแบบนี้ก่อนที่เขาจะไปเคาะสนิมคนอื่นไปเห็นสนิมคนอื่นน่ะดูที่ตัวเองก่อนเอาสนิมที่ตัวเองออกไปก่อนดีกว่าไหมคะแล้วก็พอเวลาเขาเอาสนิมออกไปได้แล้วเนี่ยมันเหลือเป็นความเป็นพุทธนะคะความเป็นพุทธความเป็นคนไทยที่บริสุทธิ์แล้วไม่ต้องไปเป็นทาสใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันหน้ามาช่วยกันนะคะอยากได้คนไทยพุทธที่แบบมาช่วยเหลือกันจริงๆนะคะเราไม่ได้เป็นศัตรูกันไม่ได้อะไรกันมาจากไหนเลยจริงๆเราเป็นคนไทยพุทธด้วยกันเราควรจะหันหน้าขึ้นเข้ามาช่วยเหลือกันมากกว่านะคะผอดีคะอยากให้เขาเข้ามาช่วยเรามากกว่าค่ะผอดีไม่ได้อยากที่จะมีเรื่องกับเขามีปัญหากับเขาเลยนะคะจริงๆเขาก็อยากจะทำตัวเองให้มีประโยชน์ต่อสังคมใช่ไหมคะตรงจุดเนี้ยค่ะที่เรามาทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาตรงเนี้ยจริงๆเขาน่าจะมาทำตรงนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยโหมันเป็นความภูมิใจแก่ตัวของเขาเองอย่างมากเลยนะคะผอดีคะ ค่ะอยากให้เขาเอาสนิมที่ตัวของเขาออกค่ะผอดีที่เขาพูดไว้อะค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมขอพูดในกรณีนี้ครับกรณีก็ อย่างเดียวครับ ที่ก่อน เลือกตั้งเขา มีการลักษณะว่า ในทางปกป้องพระพุทธศาสนานะ แต่พอหลังเลือกตั้ง กลับไปบอกว่า ทำตัวเองให้ดีก่อนคือไม่ต้องไป ยุ่งกับคนศาสนาอื่นที่จะมาเบียดเบียนนะครับ แสดงว่า แบบนี้เหมือนว่าเราเห็นมีคนพูดว่าธาตุแท้ของนักการเมือง ทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง แบบที่เขาพูดครับน่าจะเข้าเกณฑ์นี้ และพวกพ้องทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องถ้าได้ประโยชน์เขาก็จะทำส่วนนั้นเขาไม่ได้คำนึงถึง ประโยชน์ของประเทศชาติแบบนี้ครับ ลักษณะนี้คือเป็นแบบนี้ครับของธาตุแท้ของนักการเมืองบางท่านนะ ทำเพื่อผลประโยชน์ของ ตนเองและพวกพ้อง ถ้าไม่ได้ประโยชน์ก็จะ ไม่ทำ จะไปแนวนึง คำพูดของเขาเชื่อถือไม่ได้แบบนี้ครับ น่าจะเป็นลักษณะนี้ ครับสั้นๆครับในกรณีนี้ในกรณีสสท่านนี้ครับ ครับแค่นี้ก่อนครับ
ธาตุแท้เนาะธาตุแท้ ฟังแล้วแบบจริงๆแล้วถ้าเรากำลังใจไม่เข้มแข็งนะท่านผู้ชมครับเราก็ท้อนะ เฮ้ยทำไมคนไทย ในแต่ละส่วนงานเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกก็เป็นแบบนี้ฮะ ที่ถูกเราเสียเอกราชไปก็คือเรามีคนในเนี่ยฮะ มีเปิดไปคนในในกรุงศรีในยุคนั้นก็ไปเป็นคนไปเปิดประตูเมือง ให้ศัตรูคือพวกทัพพม่าเข้ามา หรือมีกบฏที่เป็นคนไปดึงไอ้พวกให้มุสลิมมาช่วยยึดอำนาจ นะครับ แล้วก็มี คนในเนี่ยครับที่ไปขายข้าวไปเอาพวกข้าวยุ้งสางต่างๆเนี่ยฮะมาเก็บเพื่อให้ ราคาข้าวแพงให้คน ลำบาก ในยุคนั้นก็เป็นอย่างนี้ นะครับมาจากคนในเนี่ยฮะ ที่เป็นไส้ศึกที่เป็นหนอนบ่อนไส้เสียเองเนี่ย ถึงทำให้ กรุงศรีอยุธยาแตก หรือแม้กระทั่งตอนพระเจ้าตากบอกเฮ้ยตอนนี้มันพม่ามันจะเข้ามาท่านก็ ขนทัพของท่านไปป้องกันไว้ก่อนกรุงศรีจะแตกก็เจอคนในเนี่ยฮะ เจอคนในที่มีตำแหน่งใหญ่ไปบอกว่าไม่ให้พระเจ้าตากเคลื่อนไหว สั่งบังคับให้พระเจ้าตากเคลื่อนไหวก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกก็เจอคนแบบนี้ฮะ เราเจอไส้ศึก เจอคนในเนี่ยครับ หนอนบ่อนไส้